โอเคครับผมครับนี่อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเฮียหมีสล็อตนะวันนี้มีทุนมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับพันแปด มา เราวัดเลย bet สาม bet สามสิบไป ผมแนะนำให้กดเองนะครับไม่แนะนำให้ปล่อยอ auto นะให้กดเองอย่างเดียวนะฮะ ชมพูช่องหนึ่งไม่ลง ชมพูช่องหนึ่งเคช่องสองว่าไงไม่ลง สวยฮะ ม่วงโอเค เขียว โอเคสี่ร้อยฮะ โอเคอีกร้อยหนึ่งว่าไง แล้ว Y ต่อสิบช่องสาม แล้วสิบลง J ช่องสองไม่ลงฮะโอเค ลำไปก่อนสัก สักยกหนึ่ง ไม่เท่าไหร่นะ สักยกหนึ่งก่อนไป พันหนึ่งฮะ โอ้โหโอ้โห จังหนับ เม็ดนี่ เฮ้ย เออแตกหน่อยวะหนุ่ม สวยครับ วายสองช่องติดเม็ดนี้ว่าไงอืมพันหนึ่ง แล้วต่ออีกสี่ร้อยฮะแดงช่องหนึ่งวิ เรียบร้อยครับ ไปดีฝ่า ขอลำทีทีก่อนไปครับ เท่าไหร่หกพันห้า อ่ะต่อหน่อยก็ได้อ่ะอ่ะ ต่อสักนิดสักหน่อยไป ต่อสักนิดสักหน่อยไป เบ็ด วัดแม่งเลยเบ็ดร้อยครับมา เคช่องสองครับ J ช่องสามสวยงาม อืม วายฟรีว่ะ โอ้โหเละเลยว้าวเละเลยว่ะ ทำไมกู ทำไมกูไม่ไปตั้งแต่เมื่อเมื่อกี้วะ เฮ้ย เค สวยครับฝาช่องสาม J ช่องสองสวยงามพันเจ็ดโอเค วิ ขนลุก ขอลำไปก่อนไป เปิงเอาให้หมื่นเจ็ด พอไหม ไม่พอครับแล้วศาสตร์ต่อ เบ็ดสองร้อยมาดิ แล้วยัดต่อยาวๆ แล้วยัดต่อยาวๆคิวหนึ่ง สวยงาม A ช่องสองครับ สวยงามมาดิ แล้วยัดต่อ ยาวยาวสีทองช่องหนึ่งลงไหมไม่ลงก็ไม่เป็นไรสามหมื่นนะครับดอกนี้ ควรจะไปดีไหม ไปดีไหม อย่ามาขนาดนี้แล้วเนาะ มาครับ bet สี่ร้อย bet สี่ร้อยว่าไง สิบช่องสามโอเค เค เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น J โอเคครับ K ต่อแน่นอน ดอกนี้ว่ายังไง วิ แปดหมื่น รอหูอึ้ง เม็ดนี่ รอหูอึ้งเลย อึ้งเลยอ่ะ แปดหมื่น ถามจริง แล้วผู้ศาสตร์ต่อไง แล้วศาสตร์ต่อไง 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 เค เคต่อ สวยครับ วิฟ้า ทั้งชุด ถามจริง กูฝันไปหรือเปล่า เปิงเอาให้ พอครับ เฮ้ย มันต้องสองแสนดิวะ ยังอะกูโลภ กูโลภ แล้วกูขึ้นเบ็ด เบ็ดพันไง ขึ้นเบ็ดพันไง แล้วดอกนี้กูขึ้นเบ็ดพันไง โลภ สวย สองแสนไหม เคต่อแน่นอน สวยครับ A ช่องสาม สวย เขียว อืม สองแสนว่ะ อืม หกหมื่นมาดิ เจช่องสองช่องหนึ่ง วิ รอเม็ดนี่ แสนห้า อืม พอครับ พอเท่านี้ นะฮะ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ก็ใคร ใครอยากตามลิงก์ใต้ description นะครับ ตามนั้นนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ